เปิดคลิปกันสองคนก็เราจะมาเซอร์ไพรส์ชมพูอีกแล้วนะครับ สัก10,000ไหมใหม่เลยสีโคตรสวยอ่ะเห็นไหม จะอธิบายแผนกันนะครับ คือเราจะให้โทรศัพท์เนี่ยตอนเช้าตะคอกภูเนี่ยชมพูทำไมเพิ่งตื่น
ดุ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 ให้แบบดุดุ
เออดู เออแบบ
ทำอะไรผิดไว้ แชปไปเอาไม้มา ใจหมดเลย
โอ้ไม่ต้องร้องโอ้ไม่ต้องร้องนะเขาแค่แกล้งเฉย
ให้กับเธอผู้กำกับเขาให้แม่ทา
สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับสู่ช่อง Chappy Channel นะครับ และตอนนี้เราก็อยู่กับใครครับ ของคุณแม่นะฮะ ก็เปิดคลิปกันสองคนก็เราจะมาเซอร์ไพรส์ชมพูอีกแล้วนะครับ จากที่แกล้งมาเยอะแล้วเราจะเซอร์ไพรส์บ้างนะฮะก็โทรศัพท์ชมพูพัง แม่ก็เลยคิดแผนการนะครับ ว่าจะมาซื้อโทรศัพท์ให้น้อง ตอนนี้น้องยังไม่รู้นะ เรามากันสองคน จะสำเร็จไหมครับ
น่าจะสำเร็จ
นี่น่าจะสำเร็จโอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ที่เดอะมอลล์บางกะปินะครับ ก็ จะสำเร็จไหมต้องรอชมนะครับโอเคเดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านครับ ครับตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้าน Oppo แล้วนะครับ ก็คือตระกูลเราก็ใช้แต่ Oppo นะครับไปดูกันดีกว่าว่าจะซื้ออะไรให้ชมพู แม่ว่าไม่ตั้งงบกี่บาทดีสัก10,000ไหม
มันแพงไป
แพงไปอันไหนมาดูรุ่นนี้หน่อยรุ่นนี้ นี่เขาบอกว่ารุ่นนี้ออกใหม่เลยนะฮะ รุ่นนี้ออกใหม่เลยสีโคตรสวยอ่ะเห็นไหม 9,400แพงไปเนาะแพง
แพงแพงไม่ได้
งั้น เอาตัวไหนดีนะ
เอาราคาย่อมเยาราคาย่อมเยา
ราคาย่อมเยาให้เด็กเล่นไงใช่ไหม
ให้เด็กให้เด็กเดี๋ยวหายแล้วมันจะเสียดาย
นี่ใช้ว่าตัวนี้ดีกว่า oppoa54 เพิ่งออกใหม่ใช่ไหมฮะoppo A54 เพิ่งออกใหม่ด้วย ก็โอเคครับแบตก็เยอะเหมาะกับชมพู เพราะว่ารุ่นนี้แหละแม่โอเคไหมรุ่นนี้
ราคาดูราคาก่อนเท่าไหร่ครับราคาเท่าไหร่
ราคา เท่าไหร่อ่ะ5,699 บาท 9โอเคอันนี้ดีกว่าเนาะ
โอเคอันนี้แหละ
แม่ว่าสีไหนสวยอ่ะสองสี
สีดำแล้วกัน
สีดำเออสีดำแล้วกันโอเคครับเราก็เลือกเป็น oppoa54 นะครับสีดำ โอเค นี่นะรูปแรกของกล้องนะ ตอนนี้เราก็รอคนจ่ายเงินนะ คนนี้จ่ายเงินหรือเปล่า
วันนี้ไม่จ่าย
ไม่จ่ายครับ เราแค่มาซื้อให้เฉยๆแต่
เราแค่มาเป็นคนเลือก
อ๋อเป็นสักขีพยานครับเป็นสักขีพยาน
เราเป็นคนเลือกแล้วกัน
แล้วใครเป็นคนจ่ายครับใครจ่าย
รอดูนะคะ
รอดูนะครับใครเป็นคนจ่ายนะฮะคนที่เสียตังค์ทุกงานนะที่เราเซอร์ไพรส์ ตอนนี้คนจ่ายเงินก็มาเรียบร้อยแล้วนะฮะ นี่คนจ่าย มาจ่ายเงินครับ รู้สึกยังไงครับที่เสียเงินอีกแล้วครับ
เสียตลอดเลย
นี่ก็เป็นคุณพ่อก็ต้องนี้แหละฮะคุณพ่อใจดี
เสียตลอด
ตลอดตั้งแต่มอไซค์เลยนะฮะ มีอะไรจะบอกชมพูหน่อยไหม
ใช้ให้นาน
นี่ใช้ให้นานๆใช้ให้นานๆนะฮะชมพูก็ถ้าดูคลิปนี้อยู่นะพี่ก็ อยากเซอร์ไพรส์น้องเต็มที่ไม่ได้อยากจะแกล้งอย่างเดียวนะก็อยากจะเซอร์ไพรส์บ้าง มาขอราคาหน่อย
ๆจอใหญ่เลยเหรอ
ตัวนี้ดีสุดแล้วพ่อในราคานี้ ราคาประมาณเนี้ย ที่ซื้อให้ชมพูนี่ก็อยากจะให้ภูได้ใช้งาน ช่วยพี่ทำงานนะ ก็คือจะถ่ายคลิปกันจะได้ไม่ต้องใช้แต่กล้องใหญ่แบบนี้นะก็ให้ภูใช้โทรศัพท์ได้กล้องโทรศัพท์ก็ดีนะฮะตอนนี้ Oppo นี่บอกเลยว่าเป็นกล้องดีอ่ะใช้กล้องโทรศัพท์ดีมากรุ่น Oppo อยากแนะนำ ครับ แผนก็จะอธิบายแผนกันนะครับคือเราจะให้โทรศัพท์เนี่ยตอนเช้าแบบชมพูตื่นทรงอะไรครับตื่นแบบงัวเงียเดินมาเลยแล้วให้แม่แบบเหมือนแบบ ตะคอกภูหน่อยชมพูทำไมเพิ่งตื่น
ดุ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 ให้แบบดุดุ
ดู แบบชมพูทำไมเพิ่งตื่นไม่ช่วยแม่ทำงานเลยนะอะไรอย่างเงี้ยแบบให้มันแบบหนักหนักหน่อย ให้แบบมีน้ำตรงน้ำตาอะไรบ้างนิดนึงเพราะว่าเรา ก็ทำเพราะรักไง โอเคครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยว่าจะสำเร็จไหมนะฮะ โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็ถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่าเราต้องเปลี่ยนแผนกันนิดนึงนะ เพราะว่าชมพูตอนนี้ไปกับแม่นะไปทำงานกับแม่เราก็เลยจะเซอร์ไพรส์กันตอนนี้เลยแบบภูกลับมาปุ๊บเราก็จะได้เซอร์ไพรส์เลย โอเคนะไม่ใช่ตอนเช้าแล้วนะเปลี่ยนแผนตอนนี้เราก็ซ่อนกล้องไว้นี่เห็นไหม แอบกล้องไว้แล้วเดี๋ยวจะมี GoPro ตรงนี้อีกเนี่ยจะใส่ GoPro ไว้ในนี้อีก จะรอดปะวะแผนเนี่ยกลัวพังมาก โอเคครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับว่าจะทำสำเร็จไหมครับ โอเคกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับ
แก้วเกิลอ่ะกินน้ำดงน้ำแดงมาเร็วๆเดี๋ยวพ่อมา
แชป
ด่วน
เก็บยังเอ็งกินสุดท้ายไม่เก็บบ้า
ไปเก็บไปเก็บอย่า เกี่ยงกัน
ไม่ได้เกี่ยง
ช่วยๆกัน ช่วยๆกันเนี่ยด้วยเด็กเก็บใบเดียวเหรอ เออ ทำอะไรบ้างเดี๋ยววันเนี้ย
ทำได้ทุกอย่างช่วยแม่ไง
เออ เร็วๆเลยเร็วๆให้ไว
ครับคุณนา
เนี่ยแก้วซื้อมากินกันแล้วก็ไม่ยอมเก็บไม่ยอมอะไร เนี่ยของซื้อมาจากเซเว่นก็ไม่ยอมเก็บกันนะ กินแล้วก็ไม่เก็บเดี๋ยวแก้วอะไรต่ออะไรก็ไม่รู้ แก้วเซเว่นเหรอกินแล้วไม่เก็บยังไง นะเอาไปกรอกเลย กรอกเกลือให้เรียบร้อยอย่ามาทำหน้าละห้อยตองแต่งหน้าละห้อยตองแต่ง
หน้าเราห้อยต่อมแต่ง เราห้อยต่อมแต่ง มันมาเลยบอกไหนมานี่ดิจัดการแชทหยิบไม้มาแชท
ครูทำอะไรเร็วๆเร็วๆ
แม่บอกมานี่
มานี่เลยมานี่เลย มานี่เดี๋ยวนี้
ยังทำไม่เสร็จเลย
ปิดประตูเลยปิดประตู ทำอะไรผิดไว้
อะไร
ทำอะไรผิด ฮะ
ทำอะไรผิดอ่ะ
วันนี้ทำอะไรผิด
ทำอะไร
คิดดีๆ คิดดีๆนี่ทำอะไรผิด
ทำอะไรอ่ะ
แชปไปเอาไม้มา
ฮะ
เอาไม้มาเร็วๆ
โอเค
ทำอะไรผิดอ่ะ
มานี่มานี่ไม่นั่ง
ไม้มาแล้วไม้มาแล้วไม้มาแล้ว ไม้มาแล้วโอ้
ตกใจหมดเลย
โอ้ไม่ต้องร้องโอ้ไม่ต้องร้องหรอกเขาแค่แกล้งเฉย
แม่ขอโทษผู้กำกับเขาให้แม่ทำผู้กำกับเขาให้ทำก็ต้องทำตามผู้กำกับนะจ๊ะ
ไงกลัวแม่ไหม
กลัว
โอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเขาแค่แกล้งเล่นเขาแค่แกล้งเล่นไม่ต้องร้องไม่ต้องร้อง
เซอร์ไพรส์อีกแล้วเซอร์ไพรส์อีกแล้
ด
ว เซีอร์ไพรส์เฮ
ไทย เย้
้
นี่เราก็ไปคัดสรรเลือกสรรมา
ของจริงหรือของปลอมวะเนี่ย
ยังไงครับ
ยังไงยังไงของจริงหรือของปลอม
ยังไงครับ
แล้วพรุ่งนี้ก็ไม่ซื้อแล้วดิ
อ้
อ้าวเป็นไงครับ
มีแต่เคสอ่ะ
อ้าว
อ้าว
แท็บ
ฮะ
ยังไงอ่ะ อ้าว เฮ้ยเขาลืมใส่ให้มาเปล่า
นั่นไง
สวยแล้วสิ
โทรบอกพ่อ
อ้าวเนี่ยเครื่องนี้เลยเนี่ยเครื่องนี้
เครื่องนี้โทรบอกพ่อจริงนี่โทรพ่อจริง ไม่จริงนาง ฮัลโหลพ่อ ชมพูอ่ะมันเปิดกล่องแล้วเครื่องมันไม่มี ทำไมเหรอ ฮะ
แย่
เครื่องที่นั่นก็ไม่มีเพราะมันอยู่ที่ไหนเพราะมันอยู่ที่นี่
อีกแล
เอาอีกแล้วโดนไป2เด้ง
้ว
<laughs> โดนอีกแล้วนะฮะน้องชมพูเราก็เป็นประวัติศาสตร์นะฮะ
อ้าว อันนี้ก็ต้อง
ถ้าไม่โดนไม่ใช่น้องชมพูนะฮะ
พี่แชปแกล้งน้องตลอดพี่แชปให้แม่แกล้งแม่ไม่รู้นะอ้าวแล้วเอาออกทำไมเนี่ย
นี่ครับ นี่ครับ มีการหลุดด้วยนะฮะ ขำหลุดนะเป็นไงรู้สึกยังไงบ้างครับน้องแชม
ต้องขอบ
ไม่น้องเสียใจที่แม่ดุน้อง
มันเป็นบทมันเป็นบท
คุณ พ่อด้วยเนี่ย
อ่ะ
ขอขอบคุณคุณพ่อนะคะ
พูดดีๆพูดดีก่อนพูดดีก่อน
พูดดีๆพูดดีๆ
ขอบคุณค่ะ
พ่อซื้อให้นะเนี่ยไม่ใช่ตังค์แม่นะพ่อซื้อให้
พ่อซื้อให้ ก็
เอาบอกพ่อดิบอกพ่อจ๋า
พ่อจ๋าขอบคุณนะคะ
เดี๋ยวมาจุ๊บเลยไหม
กลับมานี่หอมแก้มฟัดเลย
นี่รู้อยู่แล้วไหมหรือยังไง
มันไม่ใช่
รู้ไหม
รู้
ฮะ
อ่ะ
เพราะวันนี้
มันรู้ไหมว่าเขาจะซื้อให้อะไร
เหมือนรู้อะถึงน้องถามไงว่าพี่แชฟ
ถามว่า
วันนี้ซื้อโทรศัพท์มาให้น้องปะเนี่ยตอนเช้าอะ
แล้วต้องขอบคุณแบรนด์ Oppo นะฮะที่ทำให้พวกเราซื้อ แบรนด์เขาตลอด ถึงแม้เพราะว่าเขาไม่ได้จ่ายแต่ว่าคลิปนี้
ต้องเป็นเด็กดีนะ
ลงไปอาจจะได้จ่ายนะ
ห้ามมัวแต่เล่นโทรศัพท์เข้าใจไหม
แม่พูดหน่อยอ่ะพูดหน่อย
ต้องตั้งใจช่วยแม่ทำงานบ้างไม่ใช่นอนเล่นแต่โทรศัพท์ดูแต่โทรศัพท์
ซื้อมามีกฎนะคือถ้าใช้หรือใช้ไปทำงานบ้านหรืออะไรต้องทำไม่ใช่นอนเล่นแต่เกมนะครับไม่ใช่นะครับ
ครับ
ห้าม
โอเคนะสัญญาไหมกับคลิปนี้อ่ะให้ทุกคนดูเป็นสักขีพยานว่าชมพูจะช่วยแม่ทำงานนะไม่ใช่นั่งเล่นเกมนะโอเคไหม
สัญญา
แล้วซื้อมาก็คือชมพูต้องใช้ประโยชน์ อัพคลิป TikTok หรือว่าอะไรที่มันแบบสร้างเกิดประโยชน์อ่ะหรือว่าใช้ในการเรียนออนไลน์อะไรอย่างนี้ ไม่ได้ซื้อมาให้เล่นเกมนะฮะซื้อมาให้แบบ ทำงานโอเคไหมโทรศัพท์เสีย
โทรศัพท์เสีย ชาร์จไม่เข้าเครื่อง
คลิปนี้ก็คง จบเพียงเท่านี้นะครับกับครอบครัวอันสุขสันต์ของพวกเราเนาะก็ใครอยากให้ทำคลิปอะไรก็เม้นต์มาได้เลยนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยตอนนี้ชมพูก็
เป็นกำลังใจให้ชมพู
เป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปกันต่อไปนะ
แล้วก็แชปด้วย
อุ้ยดีอะแม่
แกล้งชมพูนี่จะแกล้งต่อไปเรื่อยๆนะจะไม่มีวันหมดสิ้นจนกว่าภูจะเอาคืนพี่ได้ ดีใจใช่ไหม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไป ตั้งโทรศัพท์ให้ชมพูก่อนโอเคสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ว้าว